ได้เวลามื้อเที่ยงแล้ว <laughs> ฉันชอบทำอาหาร บอกให้ทุกจานเลิศล้ำน่ากินชวนชิมชวนชิมชวนงำชวนมามาแมลง
โอ้น่าอร่อยจังเลยค่ะ
น่ากินชวนชิมชวนชิมชวนงำอวบเต็มคำแมลง
ว่าไง ฉันทีรันโนซอรัส ได้เวลามื้อค่ำแล้ว <laughs> ฉันชอบทำอาหาร บอกให้ทุกจานเลิศล้ำน่ากินชวนชิมชวนชิมชวนงำชวนมามัมก่อนเนื้อ
รสชาติดี
น่ากินชวนชิมชวนชิมชวนงำช้ำเต็มคำก่อนเนื้อ เอาเนื้ออีก
สวัสดีค่ะ สวัสดีผู้ปกครองทุกท่านนะคะ และสวัสดีเด็กๆที่น่ารักทุกคนเลยค่ะ วันนี้ก็มาพบกับครูแหวนอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้นะคะครูแหวนจะพาเด็กๆมาเรียนรู้การประกอบอาหารนั่นเองค่ะเด็กๆ เด็กๆต้องตั้งใจรับชมรับฟังให้ดีนะคะ เด็กๆพร้อมหรือยังเอ่ย พร้อมแล้วเราไปเรียนรู้กันดีกว่าค่ะ การประกอบอาหารนะคะ ก็คือการนำอาหารที่ดิบมาปรุงให้สุกนั่นเองค่ะ ด้วยวิธีการต่างๆนะคะ ที่ทำให้เกิดสีรสชาติที่น่ารับประทานนั่นเองค่ะ และวิธีการประกอบอาหารนะคะ ก็มีอยู่หลายวิธีเลย ที่ทำให้อาหารของเราจากอาหารดิบกลายเป็นอาหารสุกนั่นเองใช่ไหมคะ ก็จะมีการต้มค่ะ การต้มนะคะเด็กๆ การทอดค่ะ การปิ้งนั่นเอง และการผัดนะคะเด็กๆ เด็กๆอยากทราบหรือยังคะว่า การต้มเราต้มอะไรได้บ้าง เรามาดูกันดีกว่าค่ะ นี่เลยการต้มนะคะ เช่นเราอาจจะต้มปลาที่บ้านใช่ไหมคะเด็กๆ ต้มไก่ก็ได้ค่ะ ถัดมานะคะก็จะเป็นการทอดค่ะ เช่นอะไรเอ่ยทอดไข่ใช่ไหมคะเด็กๆ หรือจะเป็นการทอดอะไรคะ ทอดหมูก็ยังได้เลย ค่ะ ต่อมาก็จะเป็นการปิ้งใช่ไหมคะ การปิ้งก็เช่นอะไรเอ่ย เราจะปิ้งอะไรได้บ้างคะเด็กๆ ปิ้งปลาก็ได้ค่ะ เราจะปิ้งปลาก็ได้หรือจะทำอะไรเอ่ย หมูใช่ไหมคะนำหมูมาปิ้ง หรือที่เด็กชอบทานก็คือ หมูปิ้งนมสดใช่ไหมคะ ต่อมาคือการผัด เราจะผัดอะไรได้บ้างเอ่ย ผัด ผักรวมมิตร ผัดหมู ใส่แตง อย่างนี้ก็ได้นะคะเด็กๆ ค่ะ แล้วอาหารที่ครูแหวนนำมาฝากเด็กๆในวันนี้ นั่นก็คือ นี่เลย ไข่ดาว เรามาดูวิธีการทำไข่ดาวกันดีกว่านะคะเด็กๆ ขั้นตอนแรกเลย เราต้องเตรียมอุปกรณ์ให้พร้อมค่ะ นี่เลยอะไรคะเด็กๆ กระทะนั่นเองค่ะ 2ค่ะ ตะหลิวค่ะ 3 น้ำมันพืชนั่นเองค่ะเด็กๆ และ 4 ที่ขาดไม่ได้เลยก็คือ ไข่ไก่นั่นเองค่ะเด็กๆเรามาดูขั้นตอนวิธีการทำกันเลยนะคะ เรานี่เลยไข่ไก่ เรานำไข่ไก่มาเคาะก่อน ต้องเคาะเบาๆนะคะ เพื่ออะไรคะ เพื่อนำไข่ที่อยู่ข้างในก็คือ ไข่ขาวและไข่แดงออกมานั่นเองค่ะ เมื่อเราเคาะไข่ออกมาเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ เราจะทำยังไงเอ่ย เราต้องตั้งกระทะให้น้ำมันเดือดใช่ไหมคะ พอกระทะเริ่มร้อนแล้ว เราก็นำไข่ลงไปเลย ใช่แล้วค่ะ เรานำไข่ลงไปทอดในกระทะได้เลยค่ะ อย่าใช้ไฟแรงนะคะเด็กๆ เมื่อไข่เริ่มสุกดีแล้วทำยังไงคะ ตักใส่จานพร้อมรับประทานได้เลยค่ะ เราอาจจะรับประทานไข่ดาว กับซอสกับน้ำปลานะคะ หรือบางครั้งเราอาจจะทำข้าวผัดใช่ไหมคะ เพื่อนำไข่ดาว รับประทานคู่กับข้าวผัดนั่นเองค่ะ เมนูนี้นะคะ เด็กๆต้องอยู่ในความดูแลของผู้ปกครอง คอยช่วยเล็กๆน้อยๆนะคะ ให้คุณพ่อคุณแม่ทำให้ทานนั่นเองค่ะเด็กๆ ก่อนจากกันในวันนี้นะคะครูแหวนก็ต้องฝากเรื่องของใบงานค่ะ ใบงานของเราก็คือ ให้นักเรียนเติมตัวเลข 1 2 3 4 เรียงลำดับเหตุการณ์ การประกอบอาหาร จากไข่ค่ะเด็กๆ เด็กๆก็ต้อง เรียงให้ถูกต้องนะคะ ว่าเราเริ่มจากไหนเอ่ย เริ่มจากไหนก่อนที่จะได้รับประทานค่ะ เด็กๆอยู่ที่บ้านอย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ เมื่อจำเป็นต้องออกจากบ้านอย่าลืมสวมแมสให้เรียบร้อย และเมื่อจะหยิบจับอาหารเข้าปากก็อย่าลืมล้างมือให้สะอาดด้วยค่ะ อยู่ที่บ้านต้องเป็นเด็กดีของคุณพ่อคุณแม่นะคะ แล้วพบกับครูแหวนได้ใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ครูแหวนต้องกล่าวคำว่า สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ